สวัสดีครับ วันนี้มา present นำเสนอ Kia Carnival Kia Carnival ปี สองพันสาม เครื่องนิ่งมาก นี่สตาร์ทอยู่นะ ไม่ได้ยินเสียงเครื่องเลย เครื่องดีมาก ไม่มีชน ฝาโปร่งเดิมแน่นอน พวกนี้รถ รถ เอส ยู วี พวกนี้ไม่ค่อยชนเท่าไหร่ หลายเห็นหลายคันแล้วไม่ค่อยชน ล้อเดิม เบาะไฟฟ้าขาดนิดหน่อย เอาไปทำเอง ขาย เก้าหมื่นเก้า พัน แอร์แบ็ก กล้องถอย ไม่สามแสนอยู่แล้ว รถหลายปี รถเกือบยี่สิบ กล้องถอย มีพร้อม แอร์เย็นเจี๊ยบ แอร์แบ็ก กระจกไฟฟ้า สวิตช์เสียอันหนึ่งเอาไปทำเอง เดี๋ยวเหงา เจ็ดที่นั่งนะครับ เจ็ดที่นั่ง เบาะหนัง เจ็ดที่นั่ง เบาะขาดนิดหน่อย มีบ้างครับ รถหลักหมื่น เอาไปทำเอง เบาะนี่ทำไม่ยากอยู่แล้ว ตูสไลด์ ซ้ายขวา เก็บสัมภาระ เลื่อนได้ แต่ไม่เลื่อนให้ดู เพราะมือเดียวถ่าย คนเดียว ครับ เก้าหมื่นเก้าพัน ครับ ปี สองพันสาม Kia Carnival สีฟ้าอ่อน สีสวย สีเต็มนะฮะ ไม่มีรอย เบาะขาดนิดหน่อย ประตูสไลด์ซ้ายขวานะครับ เจ็ดที่นั่ง สบายสบาย สบายสบาย เบาะขาดนิดหน่อย ไม่เยอะ แถวบ้านเรียกไม่เยอะ ไม่เยอะ อย่างนี้ไม่เยอะ ขาดนิดหน่อยทำได้นะฮะ ขาดนิดหน่อยกระจกไฟฟ้า เครื่องดีมาก เจ็ดที่นั่ง เอส ยู วี เก้าหมื่นเก้าพัน โว้ ถูกตาย เก้าหมื่นเก้าพัน ดูรอบคัน สำคัญ มันจะเร็วหน่อย จะสองนาทีแล้ว ไม่เลยสองนาทีว่ะ โอ้ สีเต็มลำนะครับ รถสวยนะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน ถูกตาย โอเคครับ บ๊ายบาย